กลอนประวัติองค์พระเวสสันดรออกจากเมือง
อาจนี้จะ ได้กล่าวประวัติเรื่องราวองค์พระเวสสันดร ในสมัยแต่ปางก่อนองค์พระเวสสันดรอยู่เมืองกับนางมัทสี อยู่ต่อกับลูกกันหาชาลี อยู่ด้วยกันอย่างสุขีท่านมีแต่ให้ทาน อยู่ต่อมา ไม่ช้าไม่นานองค์พระเวสได้ทานช้างคู่บ้านคู่เมือง ต่อมาฝนฟ้าไม่ตก พวกชาวบ้านจึงยกเอาเรื่องขึ้นกราบทูล พระบิดา ก็เลยว่าวุ่นในพระทัยเครื่องคุณเลยเนรเทศพระเวทจากเมืองศรีพลี จะกล่าวถึงพระนางบุษดีขอให้กันหาชาลี อยู่กับย่าในวัง หลานทั้งสองนั้นก็ไม่ฟังน้ำตาเจ้ารินหลังขอติดตามพระบิดา นางมักซีลันเอ่ยว่าจา โอ้ท่านปู่ท่านย่าลูกจะได้จากไกล เข้าป่าดงและก็พงไพรข้ามภูเขาน้อยใหญ่เหนือหรือใต้ก็ต้องจร จะตามองค์พระเวสสันดร ท่านอย่าได้อาวรณ์ลูกกันหาชาลี ขอให้ท่านสุขเกษมเปรมปรีหากคุณลูกหลานยังมี ค งจะได้กราบวัง บาดนี้มาสีร้องสั่งเดินหันหน้าหันหลังน้ำพระเนตรไหลนอง ให้อยู่ดีนะเวียงวังทองอย่าได้มองมนเศร้า เมื่อตัวเราจากไป ตั้งแต่นี้มาสีต้องไป แสนสุดจะอะไร ที่เคยอยู่เคยนอน ปู่ย่าจ๋า ลูกขอลาก่อนท่านอย่าได้อาวรณ์ก่อนจากจรขอกราบลา พระคุณปู่ลำฟ้า มหาสมุทร พระคุณย่า สูงสุด ไม่เสื่อมสูญ มาสีพร้อมกับลูกไม่มี บุญ ลูกจะขอเธอทูลร่มโพ ทอง โอ้ มัทสีมีกรรมจำต้องจากทั้งลูกรักหลานน้อยเสน่หา เป็นเพราะกรรมที่ทำไว้ ติดตามมา วาสนามัทสีมีน้อย จัง ลาก่อนเดินเวียงวัง ปู่ย่าเอ้ยลูกลา แล้ว รุ่งอรุณองค์พระเวสสันดรพาลูกเมียจากจร หอปราสาทราชวัง พระบิดาให้รถม้ามานั่งพอมาถึงกลางทางเลยทานรถม้าให้พราง โปรดติดตามตอนสองยังมีตอนพระนางมัทสีตามหาลูกไม่เจอ เผิดพลาดไปขออภัยแน่เด้อ ถ้าถูกใจแล้วเออ ให้ช่วยเชียร์พวกฉันที ถ้าถูกใจแล้วเออ ให้ช่วยเชียร์พวกฉันที